ยินดีต้อนรับทุกๆคนนะครับเข้าสู่ช่องของ Vazup ช่องที่พวกเรานั้นนะครับจะพูดคุยกันเรื่องราวทุกๆอย่างแต่ในวันนี้ครับเราจะพูดคุยกันเรื่องราวของ Wizarding World กันมันมีเรื่องเรื่องหนึ่งครับที่ผมสนใจมากๆเลยครับซึ่งนั่นก็คือเรื่องของตัวละครฮะตัวละครที่พวกเรานั้นรู้สึกเหมือนกับว่าพวกเขานั้นเป็นเหมือนกับคนในครอบครัวของพวกเราเลยฮะและตัวละครเหล่านี้นั้นผมก็คิดว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้สึกแบบเช่นเดียวกับผมเลยเราจะมาพูดคุยด้วยกันครับว่าแต่ละคนนั้นรู้สึกกับตัวละครนี้เป็นแบบไหนและยังไงเราเอามาแชร์กันได้นะครับเอาแบบนี้ครับผมเริ่มก่อนเลยนะฮะคนแรกของผมเนี่ยคืออัลบัส ดัมเบิลดอร์ครับคนคนนี้นะครับไม่พูดถึงก็คงเป็นไปไม่ได้ครับหลายๆคนเนี่ยอาจจะแบบเขาคนนี้คือพ่อคนหนึ่งเลยที่เขาเอาใจใส่เราดูแลเราทุกๆอย่างแต่สำหรับผมแล้วนะครับคนคนนี้ก็คือปู่หรือไม่ก็ตาครับทำไมผมถึงคิดแบบนั้นครับคือคุณปู่กับคุณตาเนี่ยมักจะดูแลเราแบบอบอุ่นเลยนะครับมันก็จริงอยู่หรอกครับที่ความเป็นพ่อเนี่ยมันก็มีนะแต่ความรู้สึกของผมอ่ะความเป็นพ่อจริงๆเนี่ยมันน่าจะ feel แบบ Sirius Black อะไรหรือเปล่าอ่ะเนาะแต่สำหรับอัลบัส ดัมเบิลดอร์ฮะผมให้ความรู้สึกของเขาเนี่ยเหมือนกับว่าเขานั้นเป็นคนเฒ่าคนแก่ประจำบ้านนะฮะเป็นคนที่คอยดูพวกเราอย่างอบอุ่นเป็นคนที่คอยต้อนรับและก็คอยแนะนำสิ่งที่ดีที่สุดให้กับพวกเราครับสำหรับตัวละครตัวละครนี้นะครับในช่วงชีวิตของเขาเนี่ยนักเรียนและคุณครูจำนวนมากมายเลยนะครับต้องขอความคิดเห็นจากอัลบัส ดัมเบิลดอร์รวมไปถึงรัฐมนตรีกระทรวงเวทมนต์อย่างฟัดด้วยนะครับคนคนนี้เนี่ยยังมาขอความช่วยเหลือจากอัลบัส ดัมเบิลดอร์เลยนะฮะอย่างที่ผมบอกไปเลยครับเขาเป็นชายที่ทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่าพอเราอยู่กับเขาแล้วเนี่ยเรารู้สึกปลอดภัยมากๆมันให้ความรู้สึกอบอุ่นเหมือนกับอยู่กับคุณตาครับทุกๆครั้งที่เรากลับไปที่บ้านเราจะรู้สึกแบบอุ่นใจมีคุณตาคุณตาก็จะคอยเล่าเรื่องราวที่ผ่านมาในชีวิตของเขาให้เราฟังหรือไม่ก็จะคอย support เราหลายๆเรื่องอะไรประมาณพวกนี้ครับและอัลบัสเองก็เป็นคนที่คอยบังคับเรือฮอกวอตส์ให้ผ่านหน้าน้ำที่เชี่ยวกรากไปได้หลายต่อหลายครั้งเลยครับและก็ไม่เคยสั่นคลอนด้วยและพร้อมกับยินดีต้อนรับทุกๆคนอย่างอบอุ่นหลังจากที่พวกเขานั้นผ่านเรื่องราวที่แย่ๆเข้ามามันก็จึงไม่แปลกหรอกครับที่หลายๆคนนั้นทำไมถึงรักอัลบัสมากขนาดนี้ด้วยความอบอุ่นทุกๆอย่างเลยครับจริงๆแล้วชายคนนี้เนี่ยถ้าจะบอกว่าเป็นคุณปู่คุณตาเลยมันก็ไม่เชิงหรอกนะครับเพราะสำหรับใครหลายๆคนนั้นอาจจะให้ฟีลความรู้สึกเหมือนกับพ่อคนหนึ่งเลยก็ได้นะฮะอันนี้แล้วแต่นะครับแล้วแต่ความรู้สึกของใครหลายๆคน คนต่อมาครับผมคิดว่าคนนี้เนี่ยน่าจะให้ feel เดียวกันนะฮะอย่างมักกอนนากัลผมเชื่อว่า feel คนนี้เนี่ยน่าจะเป็นคุณแม่นะครับคุณแม่เลยแหละคุณแม่เนี่ยที่พร้อมจะลงโทษเราอยู่เสมอเลยครับถ้าเกิดว่าเราทำผิดนะ แต่ในขณะเดียวกันครับถึงแม้ว่าเราจะทำผิดแต่เธอคนนี้ก็จะคอยที่จะระมัดระวังให้พวกเราอยู่ตลอดเวลาครับเธอจะเฝ้าคอยสอนทุกๆอย่างที่เราทำผิดคอยดูทุกย่างก้าวของเราและในขณะเดียวกันเธอจะเป็นคนที่คอยจับตามองอยู่ตลอดเวลาเลยครับว่าใครกล้ารังแกลูกของฉันจำตอนโดโลเรสอัมบิดได้ไหมครับเธอเนี่ยไม่ชอบเป็นอย่างมากเลยครับที่โดโลเรสอัมบิดนั้นมีการลงโทษผู้นักเรียนของเธออย่างโหดเหี้ยม เธอไม่ชอบเลยครับกับการกระทำแบบนี้ถึงแม้นะครับว่าเธออาจจะเป็นอาจารย์ที่ดูดุมากแต่ในขณะเดียวกันครับเธอก็เป็นคนที่รักเด็กๆของเธอมากๆเลยเธอเข้มงวดนะครับเพราะว่าเธออยากให้พวกเราเนี่ยได้ดิบได้ดีเธอดุมากนะครับเพราะว่าเธอเนี่ยก็อยากให้เรานะครับไปในทางที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นแล้วนะครับสำหรับผมแล้วเนี่ยมักกอนนากัลคือคุณแม่แหละครับคุณแม่ที่แสนดีคนหนึ่งเลย คนต่อมานะครับคงจะเป็นฟิเลสฟลิตวิกครับคนคนนี้ผมขอให้เป็นพี่ชายแล้วกันและแถมเป็นพี่ชายที่น่าอิจฉาด้วยนะครับพี่ชายคนนี้เนี่ยจะเป็นคนที่กล้าหาญและเต็มไปด้วยไหวพริบเป็นคนที่เก่งที่สุดในเรเวนคลอครับถึงแม้ว่าเขาจะตัวเล็กนะครับแต่ความสามารถของเขาเนี่ยน่าจับตามองมากเป็นชายที่มีความคิดสร้างสรรค์เรื่องเวทมนต์พรสวรรค์ของอาจารย์คนนี้นั้นสุดยอดมากๆครับแต่ทำไมผมถึงบอกว่าเขาคนนี้ให้ความเป็นพี่ชายมากๆคืออารมณ์ feel ของเขาอะครับที่คอยให้ความช่วยเหลือนักเรียนเปรียบเสมือนกับพี่ชายคนหนึ่งครับเขาไม่เชิงจะสอนแบบเขาเป็นอาจารย์นะแต่เขาเป็นอาจารย์ที่แบบเราสามารถพูดคุยกับเขาได้ครับเปรียบเสมือนกับพี่ชายคนหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเฮอร์ไมโอนี่เองหรือแฮร์รี่พอตเตอร์เองฟลิตวิกคนนี้ครับให้คำปลอบใจเหมือนกับว่าเป็นพี่ชายที่แสนอบอุ่นคนหนึ่งเลยนะครับส่วนเรื่องฝีมืออะไรพวกนี้เนี่ยมันแน่นอนอยู่แล้วครับว่าเขาเก่งว่าเขาอะไรและเขาก็เป็นพี่ชายที่ดีพอที่จะคอยปกป้องพวกน้องๆเนี่ยไม่ให้เจออันตรายเลยคนต่อมานะครับจะมาแนวแบบคุณป้าหน่อยครับโพโมน่า สเปราต์แน่นอนครับว่าอันนี้เนี่ยด้วยลักษณะของเธอแล้วด้วยกิริยาของเธอการแสดงของเธอทั้งหมดเนี่ยมันให้ความรู้สึกเหมือนกับคุณป้าครับเสื้อคลุมแล้วก็ด้วยความที่เธอเนี่ยรักธรรมชาติด้วยเนาะมันก็ มันก็เลยทำให้ผมรู้สึกแบบเออเธอเนี่ยน่าจะเป็นคุณป้าคนหนึ่งนะฮะแต่คุณป้าในที่นี้เนี่ยไม่ใช่มนุษย์ป้านะครับเป็นคุณป้าที่แบบเราไปคุยเล่นไปดูคุณป้าเขาปลูกต้นไม้อะไรพวกนี้ครับแล้วก็พูดคุยกันริมสวนอะไรประมาณพวกนี้ถึงแม้ว่าบ้านผมจะไม่มีสวนก็ตาม <laughs> คืออยากจะให้มองภาพแบบเออเป็นภาพแบบบ้านหลังใหญ่ๆเลยนะถ้าเกิดจะเจอคุณป้าแบบนี้ก็คงจะเป็นคุณป้าในเรือนกระจกอะครับที่เธอเนี่ยจะบอกกับเราว่าพืชผักผลไม้อันนี้เนี่ยมันมีประโยชน์นะอะไรประมาณพวกนี้ครับแล้วก็ฝากเอาอันนี้กลับให้คุณแม่ด้วยก็จะฟีลประมาณนั้นนะครับก็น่ารักไปอีกแบบหนึ่ง ส่วนคนต่อมาเลยครับเป็นคุณลุงที่แสนเข้มงวดอย่างเซเวรัส สเนปครับทำไมถึงบอกว่าเป็นคุณลุงสำหรับในข้อนี้นะครับผมเอามาจาก Wizarding World ครับซึ่งเขาเนี่ยมองว่าสเนปเนี่ยเหมาะจะเป็นคุณลุงมากที่สุดแล้วครับเป็นคุณลุงที่ชอบหักคะแนนพวกนักเรียนอย่างแฮร์รี่พอตเตอร์และเด็กกริฟฟินดอร์ทั้งหลายสำหรับอะไรก็ตามครับที่เขาเนี่ยเจอและเขาก็ไม่ชอบดังนั้นแล้วนะครับหากคุณไม่ใช่สลิธีรินทำใจไว้ได้เลยครับว่าคุณโดนหักคะแนนแน่ๆคุณลุงสำหรับบางคนแล้วนะครับอาจจะเป็นคุณลุงที่แนวแบบหัวล้อนะฮะพี่ชายของคุณพ่อมาแบบรุนแรงเลยคุณพ่อเรามักจะชิวๆแต่คุณลุงเนี่ยมักจะมาในมาดที่ดุดันอยู่เสมอเลยครับซึ่งสเนปเองก็เป็นเช่นนั้นนะครับแต่ในขณะเดียวกันครับมันเป็นคำตอบที่ดีที่สุดสำหรับผมแล้วเพราะว่าสำหรับบางคนแล้วที่มองว่าอัลบัส ดัมเบิลดอร์เป็นคุณพ่อหรืออะไรประมาณพวกนี้ผมคิดว่าเซเวรัส สเนปนี่แหละครับเหมาะจะเป็นคุณลุงที่สุดแล้วในขณะที่คุณพ่ออย่างอัลบัสนั้นคอยดูแฮร์รี่อย่างห่วงๆให้คำแนะนำแบบดีๆเป็นห่วงอย่างเห็นได้ชัดแต่ในขณะเดียวกันครับคุณลุงเนี่ยมักจะไม่เอาใจใส่แฮร์รี่พอตเตอร์เลยมักจะชอบดุด่าว่าอยู่เสมอแต่ในเวลาเดียวกันครับคุณลุงแกกับรักแฮร์รี่พอตเตอร์มากๆแบบไม่ได้บอกเลยด้วยซ้ำว่าเขาเนี่ยรักซึ่งในจุดๆนี้นะครับคุณลุงเนี่ยอาจจะ evolution มาเป็นคุณพ่อเลยก็ได้ เพราะว่าในขณะเดียวกันบางมุมมองแล้วหลายๆคนก็มองว่าสเนปเป็นคุณพ่อเหมือนกันนะครับ คนต่อมาครับพี่ชายที่แสนอบอุ่นอีกคนหนึ่งอย่างแฮกริดครับแฮกริดเนี่ยอาจจะเป็นลูกพี่ลูกน้องของใครหลายๆคนแต่สำหรับเราแล้วเรามองว่าแฮกริดคือพี่ชายคนหนึ่งครับสำหรับผมแล้วเนี่ยพี่ชายคนนี้เนี่ยคือพี่ชายที่อบอุ่นมากที่สุดถ้าที่ผมรู้จักนะฮะถ้าถามว่าฟลิตวิกอบอุ่นไหมผมว่าอบอุ่นแต่สำหรับผมแล้วมองว่าแฮกริดเนี่ยอบอุ่นมากซะยิ่งกว่าครับเขาเป็นคนที่สามารถจูงมือผมในวันที่ผมเนี่ยท้อแท้มากที่สุดได้ถึงแม้นะครับว่าเขาจะไม่ใช่อาจารย์ที่หลักแหลมแต่เขาเนี่ยมีความที่เป็นคนที่ธรรมดามากที่สุดครับเขาย่อมจะเข้าใจความรู้สึกของเรามากที่สุดและเชื่อเถอะครับถึงแม้ว่าเขาจะไม่สามารถทำอะไรได้มากเหมือนใครๆแต่เขาจะทุ่มเทเต็มที่เลยครับเพื่อที่จะผลักดันให้เราไปในทางที่เราต้องการและในเวลาที่เราย่ำแย่ที่สุดพี่คนนี้นี่แหละครับจะกระโดดเข้ามาเป็นคนแรกๆเลยเพราะฉะนั้นแล้วพี่ชายอย่างแฮกริดเหมาะมากๆเลยครับ เอาล่ะครับผมขอยกตัวละครมาแบบเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะเพราะว่าผมต้องการที่จะเปิดพื้นที่ให้เพื่อนๆนะครับมาแสดงความคิดเห็นกันครับว่าเพื่อนๆเนี่ยคิดกับตัวละครแบบไหนเป็นแบบไหนเรามาแชร์กันครับเพราะว่าผมเนี่ยอยากจะพูดคุยกับเพื่อนๆให้ได้มากที่สุดนะถ้ามีโอกาสเนี่ยนะครับผมจะทำไลฟ์สดมาพูดคุยกับเพื่อนๆเรื่องราวของ Wizarding World หรือไม่ก็เรื่องราวของหนังต่างๆนะฮะแต่สำหรับในวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยกันว่าตัวละครแบบไหนคือคนในครอบครัวของเราและในวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนครับอย่าลืมมาคอมเมนต์กันเยอะๆนะครับแต่ไม่ว่ายังไงเลยก็ตามนะครับผมหวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะชอบกันถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดซับกดระฆังเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไป กดแชร์เพื่อให้เพื่อนๆทุกคนนะครับได้มาดูด้วยกัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ